ออม
ไม่รู้ดิ
ใบ
ใบ ใบ
ขำอะไรนักหนาเนี่ยครู
ใบ
ก็ฉันคนบ้าที่อ่ะ
ใบ
เอาแล้ว
บ้าเกิน
ก็ขำแกนั่นแหละ
ผมไม่ได้เล่นมุกเลย
ใบ
ไม่ได้เล่นนั่นแหละยิ่งขำ เอายังหนึ่ง
ครูปอยมีคนหวัดดี
ใครอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ได้ยิน krupoy หวัดดีค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ไม้มัน
หัวเราะทำไม ขำทำไม
krupoy ชอบแกล้ง
ฉันไม่ได้แกล้งเลยอ่ะ
ใบไม้
ใบไม้มันยัง
ใบอ่ะใบมันเพี้ยนอ่ะใบ
ขำอะไร
ใบไม้ก็ถูกแล้ว
ก็มันไถไม่ถึงไม้อ่ะ
ใบ
ใบ
กดเร็วๆแซ่
ไปอ่ะ
ใบ
หนึ่งสองสาม
ใบไม้มันยังพลาดไป
ขำอะไร krupoy จะขำอะไรอ่ะ
ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน
นาฬิกาก็ไม่ตายอีกแล้ว ก็ยังหายไม่ดีเลยเนี่ย
ขำอะไรอ่ะ
เสมหะยังดียังมาอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ยังหายไม่ดี
ทำไมเป็นนานเหลือเกินฮะ
ก็บอกยังหายไม่ดีเลยไง
แล้วจะเป็นอีกกี่อาทิตย์อ่ะ
ก็ยังไออยู่เลยบอกครู
ไปเต้นกัน
มาอะไรกัน ยังเก็บรักนั้นอยู่ใน
มี
ไม่มีตรงกลางไหมคราวหน้า
ยังเก็บรักนั้น
ไอ้เดี๋ยวจะบอกให้ฟังเพลงไม่มีตรงกลาง
อยู่ใน
เอาแล้วเสียใจแต่เธอไม่รู้อ่ะ
หาให้เดี๋ยวหาให้นะ ขอเวลาหน่อย
It's all I need baby I just wanna dance
เพลงนี้เราก็เคยร้องในห้องเรียนนี่ไง
ขึ้นต้นตอนไหน
ดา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 
ช่วยบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ
เพลงนี้สูงนะ
เขามันยังขาด
คราวหน้าเนาะวันนี้พอละ
ไปกลับก็กลับหมดเลยไป
ก็เลิกเลยงั้นน่ะ
ใช่
งั้นคราวหน้าไม่มีตรงกลางหรอกสองเพลงนะ อันนี้เพลงอะไรดีคราวหน้า
เอาเสียใจแต่เธอไม่รู้
รัวมากเลย